ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
เอฟ ซีทุกคนด้วยนะจ้ะน่ารักมาก
อันนี้สารภาพค่ะ ยังไม่ได้ติดตามค่ะ เพราะว่าต้องรอให้เสือทำให้
ว้าย อ๋อใช่
อ่า <laughs> ทำไม่เป็นใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ช่องใหม่นะฮะ
ค่ะ โอ้มาแล้วนะคะ
นะ
น้องใหม่
เอา
ช่องใหม่ก็ทานข้าวแล้วช่องใหม่ทาน
นะคะ น้องใหม่ช่องใหญ่นะคะ
คนติดตามล่าสุดเท่าไหร่แล้วเสือ
อยู่ที่นานะคะ
ช่อง YouTube น้องใหม่ของเราเปิดช่องเมื่อคืนนี้นะฮะตอนหกโมงตอนนี้น่าจะยอดทะลุเป้าแล้วนะฮะ
ห้าร้อยกว่าแล้วป่ะ
ไลฟ์สดได้แล้วมั้งพ่ออ้วน
ฮะ
ไม่ต้องรอต้องรออนุมัติก่อน
ย่า ย่ากดให้หน่อยเนี่ย
เอาอนุมัติก่อน
เอาฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นอะไร
อืม
รอที่ไหนอนุมัติ
ต้องรอชั่วโมงไม่ใช่เหรอไลฟ์สดอ่ะ
รอใคร
มันไม่ใช่ว่าจะไลฟ์ได้เลยเด้
ไม่ใช่ว่าให้ครบชั่วโมงนะ เอาเอาเอาโทรศัพท์มาไหมฮะ
เออ
เอามา
ต้องครบชั่วโมงถึงจะไลฟ์สดได้
นี่วันนี้เอามาสองเครื่องเลยเสือ
โอ้
โอ้
แม่ดา
จ๋า
เจ้าเจอคู่แข่งแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรขอยอมแพ้
อาเสือ
อยู่ที่นู่นมีสี่เครื่อง
โอ้
ก็มีห้าเบอร์
ปั่นทั้งวันเลยทีนี้
ไม่กล้าแล้ว
นี่นี่อันใหม่
ไม่กล้าแล้ว
อันนี้อันเก่าอันนี้อัน
อายอดคนติดตามล่าสุด
เดี๋ยวจะมาอัปเดตผู้ติดตามนะ
แล้วแล้ว
เออ
แม่ได้ดูยังไหมฮะ
ฮะ
ได้ดูยังเมื่อเช้าเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้
นั่น
เดิน
แกดูนะแม่แกดูตลอด
ห้าร้อยสี่
ห้าห้าศูนย์
ห้า
โอ
นั่น
ห้าศู
้
ห้าห้าศูนย์
นย์
ไลฟ์สดได้แล้ว อ๋อ
เปิดแป๊บเดียว
เราทอดเราเอา
ยังไม่ถึงวันเลย
แล้วแล้วคลิปแรกที่ลงนะ
แป๊บเดียวเอง
ตอนนี้ยอดวิว
เมื่อ
แปดสามศูนย์
ภาษา
เหรอเมื่อเช้าดูเจ็ดร้อยกว่า
ภาษา เมื่อ
ใน
อ๋อ
เมื่อเมื่อคืนนี้ลงคลิปแรกไปดันเลยตรงนู้นหนึ่ง
โทรศัพท์
ให้ได้ร้อยอ่ะมันไม่ได้ร้อยตอนนี้มันเกินแล้ว
เฮ้ย
เกือบพันแล้วคลิปแรกอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะเนี่ย นี่ นี่นี่หลานหลาน ว่าไงลูกอยู่อยู่
อุ้ยทำไมคิดเองอย่างนั้นอ่ะ
อายุเอ้ย
โอ้
เป็นยังไง ไหนอะเสียงหายแล้วลูก ฮะ
ช่องใหม่ช่องใหม่ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ้าวเจลเจลยานี่
โอ้ยเป็น
ค่ะ
ยกมา
ยังไงเนี่ยเป็นสาวแล้วน่ะ
เอฟซีเนาะท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง
เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวนิวยอร์ก
โอ้
ป้าอ้วนนะคะ
แล้ว
ปลาร้าเป็นๆเลย
ก็นะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปเที่ยวนิวยอร์กกับป้าอ้วนแล้ว
ปลาร้าตัวตัวเลยงานนี้
เนี่ย อ๋อเหรอยังอยู่เหรอ เอ้ย เออนี่แม่อยู่ที่สกลนครไงบ้านแม่ที่เนี่ยที่ที่สกลนครเนี่ย
โอ้เมนูเช้า เมนูเช้าอันนี้
อยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนเพื่อนไอ้อยู่
ต้มมะเขือนะคะ
ๆต้องเป็นเพื่อนเพื่อนกันนะครับ
ไอ้อยู่อยู่
ทอดปลาร้านะปลาร้าใหญ่อ้อยนะคะ
ไหนไหนนี่นี่ครัวครัว
เดี๋ยว ชิมบักแตงโมก่อนว่าหวานบ่
ครัวกิน นู่นนู่นเดี๋ยวแม่ให้ดูบ้านแม่ไกลๆนะ
หลานโทรมา
วันหลังมาเที่ยวไหมล่ะ
ไม่เป็นต้องหลัง
อืม
เอาเอาไหนไหน
โทรมานะน่ารัก
แม่นี่แม่เปิดนี่เลยนะยุ้ย
ต้องหลังสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ้ยนี่ ว้าวไม่เป็นไรไอ้
อะไรอ่ะ
<laughs>
นี่แม่นี่แม่
นี่เพื่อนเพื่อนของแม่
นี่เพื่อนเพื่อนของแม่เห็นไหมน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ไม่เหงา
ไม่
สวัสดีค่
หรอก
เหงาฮะ
ไม่เหงาค่ะ
ะ
ไม่มีคำว่าเหงาฮะ
ไม่เหงาค่ะ
<laughs>
นี่ลุงคนนี้เขาไอ้ลุงนะ
มี
ลุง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้
ลุงเสือลุงเสือ
ลุงเสือเขาเขาเปิดเปิด ยูทูบ ให้แม่แล้ว เออเป็นเป็นป้าอ้วนนิวยอร์กนะยุ้ยติดตามดูสิ
เออ
แชร์ไปที่เฟซของป้าอ้วนแล้วด้วย
ไอ้ ไอ้ยูยู เปิดให้เขาเออไปเลย
มีช่องเป็นของตัวเองแล้วลงคลิปแล้ว
อ่า
เอ้
เออ
ย
เย้ ไอ้อยู่อยู่เหรอ
ถูกต้องไม่ใช่ไหมแปลงก็ถูก
จำยายได้ไหมเนี่ย จำยายได้ไหม
โอเค มันมันว่างอยู่แล้ว
เดี๋ยวเปิดยังไงอ่ะเปิดยังไง
อะไรฮะ
ไอ้กลับไปยังไง
กลับมา
มาเจียวไข่ให้ป้าอ้วนหน่อย
อ่ะโอเค ไอ้ ฮัลโหล ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว เห็นยายแล้วยิ้มแล้ว
ชื่อชื่อน้องอะไรเนี่ย
น้องอยู่
น้องหยู
ยูอยู่
ยูยู
ยูยูยูหยู
โอ้
อายุอยู่เหรอ
ได้ได้ได้
ฮะ คิดถึงยายเนี่ย
อ่ะไม่นั่งแล้ว
เปิดเปิดเปิดเลย
นั่ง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 
ไปนั่งไปแล้ว
เปิดเลย
กินข้าวกินข้าวทุก
เออ
ยายยายสิ
คน
เรียกยายสิ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เรียกยาย
เออนั่งกับเฟรมกับผู้หลักผู้ใหญ่
นั่งกินข้าวให้ยูยูดูคุณยายกินข้าว
เออ
เออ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 เรียกยายสิ
แล้ว
มาลุงพันมา
ยาย
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
เร็วยายเร็ว เรียกยายเร็ว เนี่ย
ไม่ต้องมานั่งใกล้ๆกับข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
เอานี่ให้ดูให้ดูกับข้าวนี่นี่เดี๋ยวจะแม่จะกินเอาไปไหนแล้วล่ะ
ข้าวเหนียว
พ่อใหญ่เสือไปทางใดแล้ว
กลับกล้องแม่กลับกล้อง
เอออ่ะอ่ะกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย
อื ม
นี่ไงกับข้าวยุ้ย เออ
ดาไอ้นี่นึ่งเจ้าประดาไปไหน
เฮ้ย
อยู่อยู่ค่ะ
ดูสิดูสิ
ก็จะเอาให้มันนิ่ม
เออโอ้โห
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เออ
อ้าวลืมถ่ายคลิป
เนี่ย บ้านอยู่แถวนี้ทั้งนั้นเลย
ลืมถ่ายคลิปลืมถ่ายคลิป
เพื่อนบ้านค่ะ
ลืมถ่ายคลิป
ฮัลโหล
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ไหนไหนเย
เอ้ ยิ้ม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 เอ๊ะเอ๊ะ
้
อ่ะดูดู
แม่ไม่
น้องยูยู
แม
ๆน้องอยู่อยู่
่
หลานป้าอ้วนอยู่ที่ไหนฮะตอนนี้ อยู่อยู่ที่ไหน
อยู่ซานฟรานซานฟราน
โอ้ยแก้มอ้า
อ๋ออยู่ที่ซานฟรานซิสโก
แม
ยิ้มเอา
่
หัวหัวแอน
อ้าน่ารักจังเลยลูก
โอ
น่าชังน่าชังน่า
้
เห็นไหม
ชัง
เห็นแต่หัวคนบาทนี่
หลายคนเห็นไหมเพื่อนยายหลายคนนะ
โอ้น่ารักจังเลยน้องอยู่อยู่เหรอคะ
น่าชังน่าชัง
อยู่อยู่
น่าชัง
น่าชัง
น่าเกลียดน่า
เออ
เออ
ชัง
น่าเกลียดน่าชัง
น่าจังน่าจังน่าจัง
เออเห็นไหมเนี่ยยายยายทุกคนเขา
โอ้ย
เห็นแต่หัว
เขาเขาคิดถึง
โอ
คนน่ะละ
อยู่กันนะ
้ยน่ารักมากน่ารักมาก
นะ
น่ารักขี้เหร่ ขี้เหร่
ไหนเรียกยายสิยายยาย
เอ้ยหัว หัวเราะ
ยายยาย
นี่คือ
ยายยาย
โอ้ยคิดถึงมิสเตอร์แต่คุณพิษณุ
ยายสิ
ไอ้ตอนที่เขาจะไปเขาก็ถาม
ก็ไม่อยู่เนาะ
มันอยู่ในตู้เย็นเขาก็ ถ้าดับก็
ไม่เสียดายเสือไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ไม่ได้คุยกับแก
มันคืออย่างยะ
ปลาร้าเท่าปลาร้าที่สับ
มาจากสองแคว
ปลาร้าสับบ่
สองแค ปลาร้า
อืม
ยายอ้อยท
สุกแล้ว
อ๋อปลาร้าสับยายอ้อย
ำแต่เราไม่รู้ว่าภาษาฮะ ก็เลยไม่มีอันนี้
ปลาใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้กลัวมัน
ค่อยอยู่แต่ค่อย
stop ยัง
เสีย
ค่อยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
มันเสียสิไปเสียปลาแดก
นั่นแหละเสียดายว่าเสือไม่ อยู่ตรงหน้างานตรงนั้นเวลา
ฮะ
เขาพูดว่า
เขาถามหาเออ
อะไรนี่อะไรนี่ก็แม่ค่อยเขาต้องถามหาอะไรทุกอย่างเลยถามหาปลาร้า
โอ้โหเมนูเช้านี้คือคักตัวการ
น่าจะใช่
ทุกคนก็ลุกนะเก็บงงเก็บงานตั้งแต่เช้านะคะ
อยู่
แล้วก็ถึงเวลานะ
อยู่เหรอ
ทานข้าวกัน
เดินยังอยู่อยู่
ได้เวลาอาหารเช้านะคะภาษากินมาแล้วจากบ้านเรียบร้อยนะคะ
เริ่มปีนแล้ว
จะกินไข่เจียว
เริ่มปีนป่ายแล้ว โอ้โห
ลุงพันก็ยังอยู่นะ เอฟ ซี ลุงพันอ๋อนี่เหรอไปวัดบ้านเดือนนะจ๊ะ
คิดถึงยายใช่ไหมล่ะ เริ่มปีนเริ่มเริ่มทนแล้ว เอาไปยายเข้าไปนั่ง
อ่า
อืม เนี่ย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 ยายยายทั้งนั้นแหละยายแก้มเพื่อน
<laughs> แก้มเต็มเลย
เยอะๆอ่านะ
เต็มเลย เออ
เยอ
<laughs>
ดูร้านป้าอ้วนน่ารักมากเลยเอฟ
ะๆน่ารักเหมือนเหมือนยายเลย
ซี กิเรกิเรเห็นไหมเห็นไหม
ดูแก้มโอ้
หน้าเหมือนยายนะเขาบอก
ดูแก้มเ
ย
โอ้ยดูแก้มดูแก้ม
หมือนยายเลยยูๆนะเหมือนยายเลย
โอ้ยดูแก้มนะทุกคนดู
อืม เหมือนยายมากเลย
จ้องไป
อ่าเหมือนยายมากเลย
เออเห็นไหมเห็นไหม
อ่าไป
เออยังว่าเหมือนยายมากเลย
ให้สุกแล้ว
เหมือนไหม
ป้ากิน
เหมือนมากป้า
อ้วนกินข้าวอะไร
แก้มกลมเหมือนกันเอา
จ้า
ป้าป้าอ้วนกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าค่ะ
มา
แก้มกลม
เอาข้าวเหนียวร้อนๆไหม
ข้าวเหนียวก็ได้
โอเค
จ้าข้าวเหนียวร้อน
ไม่มีขาใส่ในประตู
อืม
ข้าวเหนียวร้อน
ไป
เอ๊ะ
ร้อนเล ย
คิดถึงกันไหมอะเนี่ย
ขาแอร์มากไหม
โอ้ยเขาเอามาข้างเดียว
<laughs> คิดถึงกันเหรอ
ขาแบบขาคู่ล่ะ
ไข่ปูไม่ได้เอามา จะบ้ามันแขวนในนั้นอยู่ ก็เลยขี้เกียจ
โอ้ย เสียงหัวเราะ
เดี๋ยวก็เจอกันแล้วนะ
อืม
อีกอีกเท่าไหร่ลูก อีกสามอาทิตย์เจอกันแล้ว
อ๋อกลับมา Happy New Year
อืมเขา เขาจะมามาเมืองไทยช่วงปีใหม่ใช่ไหม
ครับ อืม
แล้วก็ไปเลยไปเชียงใหม่
อ๋อ
ป้าก็ไปด้วย อ่ะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
กินข้าวนั่งเออกำลังยิ้ม
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ยิ้ม
เนาะ
เอ๊ะ
กำลังน่ารัก
เปรมก็เปรม
เอ๊ะเอ๊ะ กินไหมเนี่ยกินไหมเนี่ย
ปะปะปะข้าวเปรมข้าวเปรม
เอาเฟรมก็เฟรมกินข้าวกิน
เอ๊ะกินไหมเนี่ย
มาป้าตาเร็วป้าตาข้าว
ข้าวทุกคน
เอ๊ะ
เปรม
กินข้าวกับช่อง YouTube น้องใหม่
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อนยายเยอะแยะเลย เอ๊ะเออ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เห็นไหมล่ะเพื่อนยาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
เพื่อนยายเยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
จ้าเอ๋
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้าเอ๋
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้าเอ๋